สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ
เขาเป็นคนที่ถ่ายรูปไม่สวยอย่าว่าเขานะ
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ วันนี้มาเที่ยว สวนหลวง
ถ้าให้สวยต้องให้นกถ่ายอ่ะ
เฉลิมพระเกียรติของ ในหลวงร.9นะคะ
ไม่ถ้าไม่สวยอ่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ่าย
มาดูสวนกะหล่ำปีค่ะ นี่ค่ะ กะหล่ำปีมีทุกชนิดเลยนะคะ มีสีขาวสีม่วงสี ชมพูค่ะนี่ สวยมากค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แม่แก้วพาเดินดูนะคะ ไปค่ะ สวยๆค่ะ สวยๆสวยๆเดินดูรอบๆค่ะ จุดบริเวณนี้ก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเซลฟี่ได้นะคะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ เจ้าเทืองนาถสีโลวัดบ้านเด่น ตำบลอินทขิล จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สวยมากเลยวัดเด่นตะ งานเลย ด้านหน้า ก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ สวนหย่อมเนาะ สวยงามทิวทัศน์ ภูเขาสวยงามล้อมรอบ พามาชมวัดสวยๆนะคะ ช่อปากกาทัวร์ โอ้ยตรงนี้สวยจังเลย ต้นอันนี้สวยมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะแยะเลยนะคะ สวยมากเลย
มาแกะ
น่ะวิวสวยๆตรงเนี้ย สวยมากเลย แม่แก้วมาเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกนะคะ ก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะคะ แต่วัดนี้สวยมากเลย เราก็มาแวะ ชมวัดก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปชมวิวทิวทัศน์ สวนดอกไม้นะคะ แต่แม่แก้วไม่มีคลิป แม่แก้วก็เลยเอามาต่อกันนะคะ วัดนี้บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ก็เป็นบุญตานะคะ ที่ได้มีโอกาสมาครั้งหนึ่งนะคะ ในชีวิต ก็อยากให้เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามา ชมก็มารับชมช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะอาจจะทำคลิปไม่ได้ดีนะคะ เพราะว่าเรารีบเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่แก้วสตอรี่ ตลอดไปนะคะ ขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ คลิปนี้ก็ พาเที่ยวชมไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีรูปภาพอธิบายนะคะแม่แก้วยังลงไม่หมด แต่ต้องขออภัยด้วยค่ะเนาะ ก็จะมี ประมาณนี้นะคะ แวะทำบุญนะคะ ปีละครั้งนะคะ ในวัยเกษียณของเรานะคะ พอเราทำบุญเสร็จเราก็จะลงมาแล้วก็จะไปเที่ยว สวนส้มกันนะคะเนาะแต่แม่แก้วไม่ได้ทำคลิปยาวก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเนาะ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่แก้วด้วยนะคะ ขอบุญกุศลที่แม่แก้วได้ทำในครั้งนี้ก็ฝากถึง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่แก้วสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย